สวัสดีจ้า พามาเที่ยวทะเลสาบ ข้างหลัง น้ำสีฟ้างามงามๆ ทะเลสาบ Lac du ballon งามบ่ สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเที่ยวทะเลสาบ ทะเลสาบอยู่กลางหุบเขา ล้อมรอบไปด้วยป่าไม้ หุบเขา เขา เบิ่งทะเล เบิ่งน้ำเป็นสีฟ้างามงามงาม ป่าเห็ด ป่าต้นสน งามบ่ งามบ่ ทะเลสาบ เสียงคนเขาเจ้าพากันมาย่าง เบิ่งดอกไม้ ผีเสื้อกับดอกไม้ อันนี้จะเป็นแมง แมงผึ้งบ่ แมงผึ้ง อ้าว มันมีหนามตัวนี้นะ มันคันเด้นั่นน่ะ โอ้ย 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 พามาย่างเล่น ย่างเล่นรอบทะเลสาบ อันนี้จะเป็นทาง ทะเลสาบอยู่ข้างล่าง ข้างล่างจะเป็นทะเลสาบ น้ำใสๆ น้ำเป็นสีฟ้า เบิ่งบรรยากาศรอบๆ อันนี้จะเป็นถนน ถนนให้รถแล้วก็ให้คนย่าง พาชมวิวบนเขา วิวบนเขา นี่จะเป็นที่พัก มีคนนั่งอยู่ข้างใน ที่พักบนเขา ตรงนี้จะเป็นฟาร์ม มากินข้าวบนฟาร์ม เป็นฟาร์มเลี้ยงงัว มองเห็นวิวข้างล่างงามๆๆ เป็นฟาร์มเลี้ยงงัว ให้เบิ่งป่า ข้างล่างจะเป็นทะเลสาบ ต้องย่างลงไปข้างล่าง อันนี้อยู่ข้างบน นี่จะเป็นป่าเห็ด พี่ใหม่เพื่อนกลมป่าเห็ด แต่ต้องขึ้นไปข้างเทิง บ่มีเห็ดดอก มันแห้ง ฝนบ่ทันได้ตก มันแห้ง บ่มีเห็ด ต้องย่างขึ้นไปข้างบน เบิ่ง เสียงเขาเจ้าเล่นน้ำอยู่ข้างล่าง เห็นบ่ ทะเลสาบ น้ำสีเขียวๆ นี่ถ่ายอยู่ข้างบน เบิ่งต้นไม้ อากาศร้อนเขาจะพากันมาเล่นน้ำกัน เขาห้ามเล่นแต่ก็พากันลง ตรงนี้นะมันจะเป็นภูเขา ภูเขาไฟแต่ก่อน แต่ตอนนี้มันบ่ระเบิดแล้ว ภูเขาไฟแต่ก่อนๆ เบิ่งน้ำสีงามๆๆ มันอยู่ในหุบเขา น้ำสีฟ้าอย่างงามเลย ต้นสนมันตาย บรรยากาศดีดีดี ฟังเสียงน้ำไหล น้ำไหล อากาศช่วงหน้าร้อน ช่วงหน้าร้อนน้ำบ่ค่อยหลาย ตอนนี้เข้าหน้าร้อนแล้วเนาะฝรั่งเศส พาชมธรรมชาติ พาชมป่า พาชมทะเลสาบ มันมีผีเสื้อนำ คนจะพากันมาย่างกันหลายๆ เขาเจ้าพากันมาย่างป่ากัน พาชมป่าเนาะ พาชมป่า พาชมทะเลสาบ จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งไว้จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย